สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ตู่ ลำเพลิน Official นะครับ ครับเริ่มแล้วครับพี่น้องปองแรงปองแรงแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มทำการแสดงแล้วทีมเวที แต่จะบอกว่าสนามมือนี่กว้างมากครับ <coughs> คนเต็มสนามเนี่ยเงินมาต่ำกว่าสองล้านครับพี่น้อง สังกะสีน่าจะสองชุดนะครับสนามนี้ ครับ นี่ตัวนะพี่น้อง แม่ม่านครับตัวนั้น โอ้แม่ม่านเรานอน ก็ผ่อนเยอะๆนะคะแม่ม่าน โอ้อยู่ อยู่ไส ล่างแดงนี่บ่ โอ้ อ้าว
เขาจะบอกว่าคนละยำสองยำนี่
สลายขี้โลขั้นไหนเฮ้ย สลายขี้โลขั้นไหน ผัวมาถาฮับจะโดนเหรอ ผัวมาถาฮับจะโดนเลยเหรอวะ
เราตั้งใจหมดเราตั้งใจเห็นเจ้าเออเราตั้งใจเห็นเจ้าล่ะ
อืมเอาเอา
เดี๋ยวผมไปไปตับ
เออ
ผมไปตับเอง
โอ้ พอดีเลย ใจดีพอดีเลย
เครื่องอุ่นพอดี
โอ้โห สิบโมงสิบเอ็ดเที่ยงพอดีเลยอย่างบ่ายโมงพอดีเลยใจดี
เอฟซีครับ
เออ
ผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วผมท่านได้ตัดผมอยู่
ผมตัดมือละสี่หัวเลยครับผู้มือเลย
ผมจองมือผมจองคิวแต่มุ่น
จอมว่ายังมาหาแล้วให้ผมถือตะเหรียญมาหามั้ง
อยู่อยู่ โอ้ผมยังหาเลยพ่อเนาะ บ่เคยท่านนักจาก
วันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ้า
เตะเหล็กมือคือวัน
เอาไปตีทำไมเดี๋ยวเขางอทำไง
ตีนเป็ดแวะบักหนักๆนะ <laughs> มันนอนอยู่ขวางทางเตะมันเลย
อ๋อ
เราคือเขียวเราบ่
เตะมันเลย
ไหนยิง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 
บอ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 
<laughs>
วันนี้เลยละมั้ง เบิกวันนี้ก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน มันรวบรวมมา
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ว่านใช่ไหมเนี่ยแวะชัยภูมิ
ไม่แวะครับแวะคันเดียวไปรับคน
อ๋อ
ครับ ที่เหลือหน้างานหมดเลย
อ๋อเอาไป มีคำคมไหมป้ามีคำคมไหมวันนี้มีคำคมหรือยัง
มือเงิน
เปียกก็
ขี้ยังไหนเขาไปขึ้นทางด่วน
โอ้ย
เออ พูดถึงว่ามือเงินเขาเขา
เอา เอ็ม หกเนี่ย
เขาแล่นไปไหนวะ
ฮะ เอ็ม หกเนี่ยเล่ามาไงตัว
โอ้ได้ได้เลยสองพันนั่นวะ
เออได้
คันละ
ฮะ เนี่ยไปดิเลยขึ้น เอ็ม หกเลยได้แท้ทั้งวันอ่ะ
เอ็มหกผมเอารถกระบะขึ้นหลายรอบแล้ว
ฮะ
สะพานออกซ้ายแต่รถหกล้อยังไม่เคย
ลองดูลองดูเท่าไหร่ลองดูสิ อืม
ป้าป้าไปซักผ้า ร้านบางใหญ่เลย
อยู่ไหน
ข้ามสะพานไป
ซักผมแห้งไหมมีแห้งไหม
อยู่ซ้ายมือ
ฮะ
มี
แบบแห้งเลยนะ
เออมันเป็น เครื่องซักผ้าร้านบางใหญ่เลย
เออไม่
ที่อันที่อยู่อันอย่างมองเขาไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ่าเหมือนกันใช่ไหม
เออมันคือกันละ
อ๋อ
นั่นละยี่สิบสี่ชั่วโมง
เบิ้งมือ
ฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้มาซักหัวมาแล้วซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเอาเวลาเลยจากเป็นรองเท้าเลย
ผู้ ตากอ่ะ
เออโอ้ตายซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงมานะ
ไปบอก ซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วซักมือดีกว่า
ฮะ
ซักมือดีกว่าซักมือสองชั่วโมง เออ ซักอบรีด
ปั่นแล้วก็
ยี่สิบสี่ชั่วโมงมานะ
ปั่นแล้วก็หยุดไฟมันดับเนาะ ไฟมันดับ
เออตายตายเบาเบาเบาดีกว่าเอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า